สวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันที่ 21 ผมทำคลิปนี้ให้คุณเอกคนเดียวเลยครับเพิ่งโทรมาเมื่อกี้นี้นะครับนี่ครับเต็มไปหมดเลย นี่คาซุกิอยู่นี่ครับไม่มีที่วางแล้ว มา เดี๋ยวคุณเอกมาดูกันครับ นี่ผมทำเช็ค setup คร่าวๆให้แล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันครับสว่างๆน้ำหนักดีนะครับน้ำหนักดี คุณเอกเห็นไหมครับว่า body เนี่ยมันเป็นสีดำด้านเดี๋ยวผมปิดม่านก่อน เอ้าปิดม่านไม่ได้ไม่เห็น นะครับ ทำมาใหม่เป็นสีดำด้านไม่ได้เคลือบนะครับ ดูไกลๆก็พอสวยอยู่ครับ นี่เห็นชัดเลยนี่เป็นรอยคราบสีนะครับ body เป็นไม้แท้นะ ปิกอัพเป็น Wilkinson ด้วยนะครับตัวบนเนี่ยมีสติ๊กเกอร์ Wilkinson อยู่ตัวล่างไม่ทราบยี่ห้อนะครับ เดี๋ยวดูสภาพก่อนนะคนอื่นทักมาผมไม่ได้ให้ดูสภาพเลยนะครับ คอมันสวยฮะ ทำแบบสีบ้านๆนะครับ สีดำด้านแต่คอสวยมาก ก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับ นี่ครับ รอยคราบสีมันยังไม่แห้งนะคุณนะ เอาแบบนี้กันขับเป็น relic ไปเลยก็ได้ครับสวยดี ตรง body ก็ มีรอยบ้างเล็กน้อยตรงนี้ นะครับ ดูไกลๆพอสวยอยู่ครับด้านหน้าด้านหลังนะครับคอสวยมันโอ้ยน้ำหกหมดเลย ตายเลย น้ำหกหมดเลย พอดีกำลังจะรีบ นี่ครับถ้าเราส่องกับไฟมันจะเห็นเป็นริ้วอย่างนี้ครับเดี๋ยวขอผ้าเช็ดน้ำหน่อย ขึ้นเฟรมนะครับ น้ำผมจะกินยา หก <laughs> ไม่มีอะไรแตกหักนะครับ แต่คันคอใช้งานได้ 100% เลยตัวนี้แล้วก็ลูกบิดเป็นวินเทจด้วยครับ เดี๋ยวต่ออีกคลิปหนึ่งนะมันส่งได้แค่คลิปละ2 นาทีนะครับ คุณเดชมาดูต่อ นี่ครับริ้วลายเฟรมนะครับมันต้องนี่ฮะเห็นชัดนะฮะ ขึ้นแบบนี้ครับ มือไปโดนตอนนี้ทัชชิ่งที่เซตไว้ให้ได้ก็ หกหมดทั้งแก้วอ่ะ
นู่นไปถึงนู่น
นี่นะครับ สูงประมาณหนึ่งนะครับ ก็กำลังดีไม่ bust มาก นี่ครับไม่งั้นถ้าเตี้ยมากมันก็จะ bust fingerboard ก็สีเข้มสวยครับล่างๆนี้ไม่มีสึกเลยนะครับ สวยแล้วก็มีขนาดไม่ได้ลง lemon oil นะลายขึ้นเป็นลาย tiger เลยลายเสือนะฮะ เริ่มเห็นเป็นร่องบ้างแล้ว เห็นไหมฮะเห็นเป็นร่องบ้างแล้ว เอากระดาษทรายหยาบๆครับวนๆหน่อยให้ร่องมันหายไปก็ได้ นะครับด้านบนก็จะเห็นเป็นร่องๆแล้วแต่มันไม่ได้ลึกมากนะ ยังเล่นได้ดีอยู่นะครับเหล็กขันคอใช้งานได้ดี fingerboard สีเข้มนะฮะ หัวก็ขึ้นเฟรมด้วยนะบางๆ ขึ้นเฟรมด้วยครับ เนี่ยคุณเอกฟังเสียงเปล่าๆมันหรอเสียงกังวานใหญ่ ไม่มี เท่าที่ไล่ fret ดูแล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรครับ ยังพอเล่นได้ ปกตินะครับไม่มี buzz ไม่มีอะไรเดี๋ยวทำคลิปเสียงให้อีกครั้งก็ได้ครับ ตอนที่โอนแล้วนะครับ แต่ต้องทำใจไว้นิดนึงนะครับกีตาร์คาซุกิมันไม่ใช่กีตาร์ US ไม่ใช่ราคาแพงมากงาน fret มันจะไม่เนี้ยบเพราะฉะนั้น อาจจะต้องยอม buzz บ้างนิดหน่อยๆบางช่องแต่ถ้าเสียงมันออก amp แล้วมันออกได้เราต้องปล่อยผ่านครับ น้ำหนักดี คอขึ้น frame นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ดน้ำก่อนนะครับ ครับเหล็กขันคอปรับได้ยอดเยี่ยมมากครับนุ่มมากเลยเดี๋ยวคุณดูคลิปนะผมตั้งหน้าชิงให้คุณแล้วแล้วก็ไม่มี buzz เลยนะครับ บางช่องที่มันมี buzz บ้างเนี่ยขัดกระดาษทรายขัดให้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ขนาด fingerboard ยังไม่ได้ใส่ lemon oil นะยังโอเคเลย selector ตัวนี้ดูล้มหลวมไปบ้างนะครับในอนาคตต้องเปลี่ยนแต่ว่าตอนนี้ยังใช้งานได้อยู่นะครับคุณยังไม่ต้องเสียเงินนะ แต่ในอนาคตต้องเปลี่ยนนะมันงงงงเนี่ยไหม งงงงผมไม่มี adapter selector แบบนี้ด้วยนะครับ แต่ยังใช้ได้อยู่ครับคุณ ตอนนี้ก็ใช้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวดูคลิปเดี๋ยวผมทำคลิปให้นะคุณนะ ดูแลเต็มที่เลยครับ เดี๋ยวตั้ง intonation ให้ก่อนนะครับสักครู่หนึ่ง สวัสดีครับยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ21พฤศจิกายน68นะครับกีตาร์ทำ setup ให้แล้วนะครับเรียบร้อย นะครับสีเป็นสีดำด้านนะครับทำสีมาใหม่นะครับร่องรอยพวกนี้ก็ ส่งให้ ดูหมดแล้วนะครับ แค่ปิกอัพก็น่าจะคุ้มแล้วนะครับ ปิกอัพนี่เป็น Wilkinson นะครับ ตัวนี้ไม่รู้ใช้ด้วยหรือเปล่านะครับไม่ได้แกะดูนะ ตอนนี้ที่พบก็คือ selector ตัวนี้มันงอกแงกหน่อยนะครับ ในอนาคตควรเปลี่ยนนะแต่ว่าตอนนี้ใช้งานได้ดีอยู่นะครับ เสียงดี ยังปรับได้ดีอยู่แต่ว่าถ้าเราโยกล่างบนเนี่ยมันจะงอกแงกหน่อยนะครับแต่ว่ายังใช้ได้อยู่คุณยังไม่ต้องเสียเงินนะ แล้วราคาตัวนี้ที่ผมขายผมคิดว่าเกินคุ้มครับ นะ คนซื้อเขาก็ทราบดีอยู่แล้ว นะครับตอนนี้เป็นสายมาตรฐานแล้วนะครับผมใช้คุณฟังก่อนว่านี่เป็นสาย E จริงๆ สาย6เพี้ยนหน่อย ผมตั้งสายให้มันผมทำ setup แบบ มาตรฐานไปให้นะครับแต่ว่าเผื่อนิดนึงให้เสียงมันดีกว่ามาตรฐานหน่อยนึงก็คือให้มันป่องมาให้มันตีบมากนะครับ ตอนนี้เราได้สาย6ที่ไม่สูงมากนะครับเตี้ยนะ แต่ดูอย่างนี้มันจะเหมือนสูงแต่จริงๆไม่สูงนะครับ6จะสูงกว่า1หน่อยนึงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สาย1นี้ได้เตี้ยเลย1 2 3เนี่ยจะเตี้ยลงมาเลยนะครับ นี่ครับได้ touching นี้เลย เตี้ยนะครับ fingerboard สวยแล้วก็ทุกช่องไม่มี buzz แล้วนะครับผมขัด fingerboard ช่องที่มัน buzz ให้แล้วถ้าเกิดเดี๋ยวลง lemon oil นะสวยมากเลยเนี่ย นะเดี๋ยวก่อนส่งไปผมลง lemon oil ให้นะครับอันนี้ไม่คือแบบไม่ย้อมแมวให้เห็นเลย ไม่ใช่ว่ามาลง lemon oil ให้มันสวยก่อนคุณเห็นแค่นี้คุณก็รู้แล้ว ลายรถบวชเป็นลายเสืออย่างเงี้ยครับ มันเป็นรุ่นเก่านะ fret สึกที่เป็นร่องเนี่ย ผมได้ถ่ายคลิปสภาพให้ดูหมดแล้วนะครับนะ แต่ว่าตอนนี้ใช้งานได้ดีนะครับเหล็กขันคอใช้งานได้ดีเหล็กขันคอนุ่มเลยครับ เป็นรุ่นเก่าสวยงามนะครับเดี๋ยวมาฟังคลิปเสียงกัน intonation ก็ตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเหล็กคันคอใช้เบอร์ปกติของกีตาร์จีนเลยนะ ส่วนร่องรอยอื่นๆก็ให้ดูหมดแล้วนะครับ ผมส่งคลิปให้คนซื้อดูแล้วนะครับ สีทำมาแบบบ้านๆหน้าดำด้านนะ สวยที่คอนะครับ คอสวยมาก เวลาส่องกับไฟนี่ขึ้นเฟรม สวยมากครับลูกบิดก็เกินคุ้มแล้วนะ ลูกบิดปิกอัพวิลคินสัน คอนี่ก็ขายได้ จะเกินราคาแล้วมั้งเนี่ย โอเค touching ดีเลยเดี๋ยวมาฟังต่อแอมมันครับเนี่ยได้ touching นี้เลยครับ ที่สูงนั่นเนี่ยสาย6แค่นี้เองขนาดช่องล่างๆนะสาย1เตี้ยเลย ไปฟังคลิปเสียงกันครับ selector เรียนให้ทราบแล้วนะครับนะงอกแงกอ่อนแอหน่อยนะในอนาคตก็เปลี่ยนตัวนึง100 กว่าบาทเอง selector จีนธรรมดา นะครับแต่ยังใช้งานได้ดีอยู่ไปครับฟังคลิปเสียงกัน สวัสดีครับมา วันที่ 21 พฤศจิกายน 68 อีกครั้งนะครับขนาดขายกีตาร์ถูกๆก็ดูแลให้เต็มที่ครับแต่เดิมมาเนี่ยเจ้าของเดิมเขาก็ไม่ได้ดูแลตรง setup intonation มาให้หรอกนะครับ intonation ก็เพี้ยนหมดเลยนะครับก็ต้องตั้ง intonation ใหม่หมด คอก็ปล่อยคายมาสุดเลยสายสูงปี๊ดเลยครับ ตั้งมาตรฐานมานะนี่ปรับให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เอามาดูนะครับ วงจรก็สมบูรณ์แต่ไฟบ้านผมจะจีหน่อยปกตินะครับเปิดปุ๊บพอจับก็เงียบลง ถูกต้องแล้วนะครับ แจ็คนี่ก็จะจีมากกว่าหน่อยนึงนะฮะพอแจ็คผสมก็ เงียบปกติแบบแจ็คผสมมันก็จะ เงียบด้วยนะครับผมก็แก้ไขวงจรให้หมดแล้วพูดเร็วนิดนึงเนาะ จะได้เสร็จ ทีนี้ก็ มาดู intonation กันครับผมปรับไม่ให้มันตีบมากนะครับปรับมาให้มันตีบมาให้มันเป็นเสียง Tele แต่เดิมมาไม่ได้เสียงนี้เลยครับแต่เดิมมานี่มันไม่ใช่เสียง Tele เลยอันนี้ Tele แล้วครับ มาดู intonation กันครับ คร่าวๆนะ intonation 1กับสาย1กับสาย2เนี่ยมันจะอยู่บนสะพานสายอันเดียวกันต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดนะ คร่าวๆนะ นี่ถือว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดได้นะ เพราะว่ามัน Tele เนี่ย1กับ2มันอยู่ที่เดียวกันเห็นไหมครับ ได้แล้ว ตั้งให้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาหูฟัง ผมเคยใช้ wireless แล้วมันไม่ดีครับรับเสียงกีตาร์มันไม่ออกธรรมชาติอะ นะครับ3กับ4นะมันต้องอยู่ด้วยกัน ยอดเยี่ยมครับเสียงนิ่งด้วยนะเวลาผมทำกีตาร์ไปเนี่ยสังเกตไหมเสียงนิ่ง เสียงไม่ลอยขนาดสายเตี้ยนะ ตอนนี้เล่นเน้นเล่นง่ายไว้ก่อนนะถ้าผมเล่นเองจะสายสูงแข็งกว่านี้คอจะโค้งกว่านี้ครับ ผมจะเอาเสียงเป็นหลักนะแต่ว่านี่คือ touching ที่มนุษย์เล่นได้ครับ เห็นไหมสาย6ยังนิ่งเลยนะฮะ เอานี้ออกไป ทีนี้เดี๋ยวผมเอาหูฟังลอดมาตรงนี้แป๊บนึงนะครับ Intonation คุณเห็น intonation แล้วใช่ไหมครับกับสายแล้วสิ่งที่ผมทำให้อีกคือขนาดกีตาร์ขายถูกมากนะก็ทำเต็มที่ผมจะไล่ทุกช่องให้คุณฟังนะ สายป่าสาย1สาย2ไล่ทุกช่องนะครับ ขอหน้าเป็นตัวเน็กแล้วกันนะ เฉพาะช่อง12ถึงสุดท้ายดันให้ฟังนะครับ ไปต่อนะสาย2นะใครจะมานั่งไล่อย่างนี้ให้คุณครับทุกช่อง ผมซื้อมาทุกตัวนะบัสกระจายทุกตัวผมบอกได้เลย เขาเขียนไว้เลยว่า setup สายเตี้ยเล่นพร้อมใช้เล่นง่ายสายเตี้ยอะไรเรามัน buzz มันบี้หมดเลยมันไม่ออกบางช่องโน้ตที่3ช่องเป็นโน้ตเดียวกันเลยคุณ เหนื่อยครับไม่ได้ง่ายๆนะขายกีตาร์ถ้าจะรับผิดชอบแบบผมเนี่ย ทำเหนื่อยคุณ หายากคนขายแบบมานั่งทำแบบนี้นะหายากไปสาย2ถึง fret มันจะสึกเป็นร่องก็จริงนะแต่มันใช้งานได้ดีหมดเลย12ดันไปนะ สาย3เนี่ยเสียง Tele มันต้อง set up ให้ได้เสียงนี้ครับนี่ขนาด อุปกรณ์ธรรมดาบ้านๆเลยนะไม่ได้ใช้ปิกอัพ Fender หรือ volume tone ค่า Fender นะ ถ้าเราเซตเป็นนะยังไงก็ออกมาดีอ่ะ ดันสาย สาย4นะ พวกสาย4ไม่ต้องดันนะไม่มีใครมานั่งดันนะ5ครับ นิดเดียว ผ่านได้ครับถือว่าผ่านช่องข้างในนี้ ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วแต่ตอนนี้ก็ผ่านครับ ผ่านหมดครับยอดเยี่ยม เอาล่ะทีนี้มาดู control ครับตัว volume นะครับ สกปรกนิดนึง นะมันจะมีเลนส์ตรงกลางเนี่ย สกปรกนิดนึง เดี๋ยวลองล้างเลยดีกว่า มัน พอบิดไปตรงกลางนะบิดไปตรงกลางมันเสียงมันหายไปวุบหนึ่ง วุบไปเลย ไม่มีใครมานั่งทำแบบนี้ให้คุณหรอกจริงๆ เวลาล้างนะคุณไม่ต้องเชื่อผมนะบางคนส่วนใหญ่แล้วเขาจะแนะนำให้ใช้ น้ำยาล้างวงจรน้ำยาล้างวงจรนะคุณ โอ้ยอดเยี่ยมนะเป็น pot สีน้ำตาลเข้มรุ่นเก่านะ เนี่ยคุณ pot สีน้ำตาลเข้มรุ่นเก่านะ selector ในอนาคตคุณเปลี่ยนไม่ได้ยากเย็นอะไร นะครับ ผมใช้นี่เลย คุณไม่ต้องมาทำตามผมนะเดี๋ยวกีตาร์คุณพังแล้วมาโทษผม คนอื่นเขาต้องใช้สเปรย์ หยอดลงไปในรูนี่ครับ อาจจะหายหรือไม่หายก็ได้นะครับแล้วแต่ pot volume ถ้ามันยังโอเคอยู่มันจะหาย เป็น pot เก่าสีน้ำตาลด้วยอีกหน่อยในอนาคตคุณเปลี่ยนเอาเลยมันเก่ามากแล้วนี่ผมต่อวงจรใหม่ให้คุณแล้วนะ จะหายแล้ว ช่วงตรงกลาง เลนส์อ่ะพอบิดมาตรงกลางครึ่งหนึ่งปุ๊บมันจะวึบเสียงเงียบไปปั๊บหนึ่ง คุณใช้ไปก่อนยังไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องเสียเงินครับใช้ไปก่อน แต่คุณชอบตัวนี้จริงๆแล้วคุณค่อยเปลี่ยนทีหลัง ทำให้เห็นกันอย่างนี้เลยครับไม่เห็นเป็นไรเลยมีอะไรก็บอกกันไม่ได้ ห่วงวิชาคุณจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินบางทีเมื่อก่อนผมไม่รู้นะ อันนี้สกปรกผมไปหาช่างนะโดนไป200นะ เลนตรงกลางคุณ เลนตรงกลางพอบิดไปตรงกลางปุ๊บมันจะหายไปวุบหนึ่งนะ สายตรงนี้ก็แน่นดีแล้วนะ โอเคดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับในอนาคตคุณค่อยเปลี่ยน body เป็นไม้แท้นะข้างในไม่มีชั้นๆนะครับ ข้างในไม่มีชั้นไม้นะ body เป็นไม้แท้นะครับ ในนี้คงไม่ค่อยเห็นหรอกด้านเขาดูด้านข้างกันนะถ้าเป็นชั้นๆเป็นไม้อัดนั่นนะ เป็นขนมชั้นนั่นเป็นไม้อัดนะฮะ มานี่นะครับ มันยังพอใช้งานได้อยู่คุณไม่ต้องเปลี่ยน นะครับถ้ามันใช้ไม่ได้เลยนะผมก็ต้องเปลี่ยนให้คุณ นะครับอันนี้มันยังใช้ได้อยู่เวลาหมุนไม่ตรงกลางเนี่ยวุบหนึ่งมันจะฟึบนะครับ ดูแลกันแบบนี้เลยครับ ดูแลกันแบบนี้เลยมันไม่ใช่ว่าเงินจะได้กำไรเอาไปทำแบบโอ้ยต้องรวยต้องอะไร ผม ไม่ได้มีหนี้มีสินแล้วคุณผมลาออกจากงานประจำเลิกเล่นดนตรีมาอยู่ แบบนี้ผมมีเงินเก็บมาบ้างฮะ อยู่ได้สบายๆหน่อย ประหยัดประหยัดเอาหน่อยฮะ นะตรงกลางมันจะวุบนิดหนึ่งนะ แต่ก็พอได้คุณใช้ไปก่อนนะ แต่แรกกับเสียงมันคุ้มสุดๆครับโทนนะ เมื่อกี้ก็ไปล้างโทนไปด้วย บิดๆหน่อยก็น่าจะหายแล้ว โทนไม่น่ายากอะแค่บิดๆหน่อยก็หายแล้วนะ volume ก็เป็นแค่ตรงที่ volume นะครับหมุนไปตรงกลางปุ๊บเสียงมันจะหายไปแวบหนึ่งนะครับ มันเสื่อมหน่อยหนึ่งแต่ว่า volume พวกเก่าๆอย่างเงี้ยเสียงมันดีนะ pot เป็นสีน้ำตาลเข้มนะยังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็อย่าไปเปลี่ยนเลย volume ใหม่ๆซื้อมาเวลามันยังไม่ burn เสียงไม่ดีผมไม่ชอบ นะไปผมจะลองใส่ reverb short นะครับนี่เอาเสียง clean เลยนะ short reverb หมายถึงว่า reverb สั้นๆนะเล่นไปอัพตัว neck amp ใช้ amp Roland 3 วัตต์ใบเล็กๆแค่นี้ amp ใส่ถ่านนะ เอาลด reverb หน่อย แต่ตัว neck นะแล้วระยะปิกอัพผมตั้งให้แล้วนะครับถ้าเอาสูงขึ้นมาหน่อยก็จะเสียงหนานะครับแต่ว่าตรงระยะโทนเนี้ย ที่เอาลงไว้เนี่ยได้เสียง Tele ที่ match balance กับ การ setup คอและระยะห่างของสาย การตั้งปิกอัพ ทั่วๆไป setup มาตรฐานเนี่ยเขาจะเอาไม้บรรทัดวัดว่ากดช่องสุดท้ายแล้วไม้บรรทัดวัดว่ากี่มิลกี่มิลจริงๆผมไม่ได้วัดอย่างนั้นนะ มันอยู่ที่เราตั้งคอด้วย เราตั้งคอเปิดเสียงมันจะอ้วนตั้งคอตึงเสียงมันจะตีบ ตีบต้องเอาปิกอัพขึ้นอย่างไรเปิดต้องเอาปิกอัพอย่างไรมันจะไม่เบลอ นะมันก็ต้องมีวิธีต้องใช้ประสบการณ์ตัวกลางครับ ต่อมาใหม่ๆนี่เล่นไม่ได้นะคอร์ดอย่างเงี้ยเพี้ยนแหลกเลยตัวบิดครับ Tele เสียงโบราณต้องเสียงแบบนี้นะ คือผมมีกีตาร์ Tele ปี 1978 นะอเมริกา ผมก็จะเอาพื้นฐานเสียงจากที่ผมเล่นบ่อยๆมาเป็นเสียงในหู ทำ setup ให้พวกคุณ คลิปนี้มันจะยาวหน่อยตรงที่ซ่อม volume เนี่ยเอาละเดี๋ยวผมเปิด reverb เป็น reverb ยาวนะ reverb เป็นแบบ reverb ยาวนะครับ ลดโทนหน่อยก็จะอ้วนหน่อย ตัวกลาง ตัว neck ครับ สวยงามครับลดโทนนะ ลดโทนเสียงจีก็ลงด้วยนะ ตรงกลางที่ผสมเนี่ยจีจะเบาที่สุด นะครับถูกต้องแล้ววงจรแบบนี้ครับ เอาลองเสียงแตกกันดูนะครับเดี๋ยวผมใช้เสียงแตกที่ตู้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตเอา pick ก่อน เสียงแตกใช้ที่ตู้เลยนะครับเพื่อความรวดเร็ว นะครับเพิ่มผมขออนุญาตเพิ่ม reverb นิดนึงนะครับ โอเค ตัว neck นะครับ selector งอแงกหน่อยนะครับแต่ยังใช้งานได้อยู่นะครับ เสียงจีบสนั่นหวั่นไหวตามธรรมดา เห็นไหมครับเสียงมันจะหนากว่า Tele ปกติเวลาเรา set up ดีๆเนี่ยเสียงหนานะครับแล้วเรื่องเสียงจีก็ธรรมชาติของไฟของใส่แจ็คนะครับแล้วก็ pickup single coil คุณเปลี่ยน volume ในอนาคตนะ ตรงกลางมัน มันจะมี range ตรงกลางนะครับนิดนึง สัญญาณมือถือมันเข้าไปในโทรศัพท์ ตัวกลางนะครับ ลด volume ลง ก็มี volume นี่นะครับที่ หมุนไปเล่นตรงกลางแล้วมันจะวับหายไปนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวในอนาคตคุณค่อยเปลี่ยนเอาถ้าคุณชอบเสียงมันแล้วคุณก็ค่อยลงทุนเปลี่ยน พอตัวนึงก็100 กว่าบาทเองนะครับ ตัวบิดนะครับ เสียดายผมไม่มี volume ตัวนี้นะไม่งั้นผมเปลี่ยนไปให้เลยเนี่ย เลนส์ตรงกลางมันจะหายไป เนี่ย มันก็ว่าเปิด1 ถึง 5มีเสียงพอ6 7ไม่มีเสียงแล้ว8 9 10มีเสียงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสียงดีมากนะเป็นกีตาร์ที่เสียงดีมากเลยนะครับเสียงเกินราคาลิปปิดยี่ห้อนี้แบบเสียงดีเลย เอาละครับแค่นี้พอเนอะ แหมเสียดายนะคุณนะ volume ตัวนี้ขอบคุณมากครับดูแลด้วยใจครับคุณ เกินคุ้มแน่นอนครับยังไงก็เกินคุ้มครับดูแลด้วยใจครับคุณ ครับ นิสัยผมแก้ไม่หายครับดูแลกันแบบบ้าคลั่ง คุณครับผมรื้ออะไรของผมเจอครับ pot volume ตัวเล็กนะครับ ขนาดเท่ากับของเดิมเป๊ะแล้วก็เป็นรุ่นเก่าฐานสีน้ำตาลเข้มเหมือนกันครับ ผมแถมให้คุณไปนะ คุณเล่นไปก่อนพอมัน รำคาญมากอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลย ผมให้คุณไป2ค่านะครับค่า A เนี่ยเป็นค่า volume นะสามารถใช้เป็น volume ก็ได้โทนก็ได้นะครับ A เนี่ย มันจะเป็นค่าแบบเหมือน Fender นะครับ ผมให้คุณไปมี A 500K และ A 250K นะครับ คุณเลือกได้เลย คุณอยากได้แบบไหนคุณก็เปลี่ยนเอาเลยผมให้คุณฟรีครับ pot พวกนี้หาซื้อยากแล้วครับมันเป็นฐานสีน้ำตาลเข้มนะครับรุ่นเก่านะครับ ผมซื้อเก็บไว้เนี่ยมากกว่า10 ปีแล้วครับอายุมันอะเป็นของมือหนึ่งนะ ผมให้คุณไปเลย2อันนะครับคุณไปเปลี่ยนเอาตามใจชอบเลย เนี่ยครับซื้อกับผมเนี่ยผมดูแลเต็มที่แล้วครับคุณ กำไรไม่ได้ก็ช่างมันไม่เป็นไรครับ ผมขออย่างเดียวครับ มิตรภาพ และสิ่งดีๆความจริงใจที่ผมจะมอบให้ แล้วคุณก็ให้ใจผม ผมอยากได้แค่นี้แหละครับขอบพระคุณมากนะครับคุณ
ขอ ให้เธอ รู้ไว้เลย หากฉัน ไม่มีเธอ ก็ไม่อยากหายใจ